คันมะม่วงสุกนะ มันส้มบ่ มาแต่
กินซ้อนบ่แซ่บ บักม่วง
น้ำลายแตก
ม่วงเหยียบสุก เหยียบมันเหี่ยว
ส้มบ่
แซ่บ
น้ำลายแตก ซิม นัวนัว
เอากะแซ่บจ้ะ
ครับดู
มันบ่ได้เค็มเด้ มันก็พอดี
มากินตำบักหุ่ง
อยากกะตำติละแม่สิยำให้
เมื่อมาตำลูกหนึ่ง
มันสิเบีย จากคืดอยากมันสิกินบ่ได้ ห่อเมี่ยง
ปลาทูแล้วนะหน่อยหนึ่ง แล้วตัวหนึ่ง
เค็มบ่
อันนี้บ่
ปลาทู
บ่ นัวเสือ
ส้ม
ตำดัง
จักเป็นโควิดหรือโควอยบุ
น่าจะเป็นไข้ละ เมื่อเช้าลุกขึ้นมากินยาพาราเลยสองเม็ด รู้สึกว่าเขาจะเจ็บคอแบบนึงนะ
แต่แม่นสิเป็น อันนี้ถ้าแม่นเป็นก็เซาแล้ว
ก็เลยกินยาพารากับไปกับเซาอยู่เลย ถ้ามีแรง
เขาว่าให้กินยาพาราเรื่อยๆ เอาอะ
ท่วม สดหนักเลยนะ
สดบ่ได้
มันนัว
สิเอาฮ้อนท้อง